แม่วัวของฟาร์มเรานะคะ แม่คาร่า สีแดงสด ตัวนี้ผสมแล้วนะคะ ผสมกับพ่อรีแกนตองหนึ่ง อาบน้ำโดยพี่กาย โคบานหนุ่มประจำฟาร์ม โสดนะคะ สนใจติดต่อได้ <laughs> หัวเราะ สำหรับวัวที่สมบูรณ์ อยากให้พันธุ์สมบูรณ์แข็งแรง เราให้กิน อาหารเสริมตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ